สวัสดีครับ สายกินไก่รู้หรือยังว่าเท็กซัสออกไก่ทอดใหม่รสแจ่วบอม โอ้โหน่ากินขนาดเนี้ยก็ต้องสั่งมาแบบจัดเต็มซะหน่อย ถามว่าจะกินหมดไหม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นอาหารที่มีแป้งไขมันสูง แต่ก็ยังอยากกินเนาะกินเยอะกินเก่งขนาดเนี้ยแต่ก็ยังหุ่นดีอยู่ได้ ก็เพราะมีตัวช่วยดีๆอย่าง madagarcinia ครับ เพราะ madagarcinia เนี่ยเป็นสมุนไพร
ที่ช่วยลดการดูดซึมไขมัน แป้ง และน้ำตาล
ลดพุงแล้วยังช่วยในการขับถ่ายด้วยเขามีอย.ด้วยนะ ผมกิน 1 เม็ดก่อนอาหารมื้อหนักๆนะครับ มันดีจริงๆ เลยกินของอร่อยๆแบบนี้ได้แบบไม่รู้สึกผิดเลยละครับ แถมตอนนี้เขามีโปรจุกๆด้วยนะ ซื้อ 3 แถม 2 ไปเลย เข้าไปตามกันได้เลยนะครับ เห็นคลิปนี้ที่ไหน เข้าไปตามกันได้ที่นั่นเลยนะครับ ที่ร้าน Madafama ครับ เอ้า ไปจัดกันสิครับ รออะไร อยากหุ่นดีพุงยุบ กินกระจายแค่ไหนก็หุ่นดีได้ ต้อง madagarcinia เลยครับ แต่ตอนนี้ขอตัวกินไก่ต่อก่อนนะครับ อยากจะบอกว่าไก่ทอดรสแจ่วบอมเนี่ยคือแซ่บอีหลีเด้พลาดไม่ได้เลยนะ ขอบอก